คือบทลงโทษของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นโค้กซีโร่ธรรมดา
ช้า
โค้กซีโร่โค้กซีโร่อืม
อูหลงอูหลงอูหลง อูหลง
นะฮะมัน
อูหลงแบบเพียวแบบเข้ม อูหลงแบบเข้ม
กลิ่นจะมันไม่เหมือนชานะจริงๆนะ
แต่แมตช์แมตช์สุดท้ายเรานี่คือแมนยูนี่จะไม่ชนะผมเลยเหรอ
แดงเดือด ไอสัตว์เอ้ยมึงอย่ามาจี้ปมเฮียอะไรก็โดนกระทืบหรอก
ชีวิตชีวิตจริงก็ไม่ชนะ
เดี๋ยวมึงก็โดนกระทืบหรอกไอสัตว์
ในเกมก็ไม่ชนะ
เออแถวนี้ก็เด็กผีทั้งนั้นนะ
อะไรวะ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราชำนาญการบอลนะฮะและนี่คือ Football Therapy นะครับกลับมาแล้วนะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะบอกได้เลยนะว่าทำมาให้เพื่อนผมโดยเฉพาะนะครับ
ไม่ถึงพิเศษอ๋อทำให้เพื่อนโดยเฉพาะ
เออนะฮะพอดีมี เขาเรียกว่าอะไรนะแม่บ้านกองทัพบกมานั่งเฝ้าอยู่นะฮะคือปกติเขาจะไม่มานะฮะแล้ววันนั้นไปได้ข่าวว่ากลับบ้านแปดเก้าโมง
ไม่จริงไม่จริง
เออฮะเออกำลังจะสัมภาษณ์เลยว่าไปไหนไหนไปไหนมา
ไปไหนมาไปไหนมา
น่าจะช่วยพระบิณฑบาตมั้งแล้วก็กินข้าววัดเลย
รอฉันเพลพร้อมพระอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เลยก็เลยถึงบ้านช้าหน่อย
มาวะ
โอ
พอดีผมเห็น้รถของคนรถรถเสียไงผมก็เลยลองช่วยเขาดู
ย เออ
มันเลยกลับดึกแต่พอดีล้างไม้ล้างมือแล้วกลับบ้านเลยตัวสะอาด
อ๋อ
แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
สะดือสะดือมีแป้งนะ
อะ
สวัสดีมีแป้งเหรอ
สะดือมีแป้ง
ไปทำอะไรมา
เราพกแป้งบนรถไงวันนั้นเราเล่นแป้งกัน
อ๋อ
โอเค
วันนั้นเราเล่นแป้ง
อ๋อ
โอ้ยเขาเขาเข้าทางเลยสัตว์เลย
กันแป้งแป้งติดตัว
นะฮะวันนี้ เรามีกิจกรรมพิเศษกันเดี๋ยวเราจะมาดวลฟีฟ่ากันนะฮะอ่าก่อนที่เราจะเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเขาเรียกว่าแบ่งแบ่งสายนะครับใครจะเจอใคร
อ่า ประกบคู่ประกบคู่
ประกบคู่ด้วยวิธีการที่เรียกว่าเป็น international แล้วเขาก็ใช้กันทั่วโลกเลยนั่นก็คือการโอนให้ออกนั่นเอง
อืม โอในออก
ดีมากครับ
<laughs> มามาโอนให้ออกกันใครจะเจอใครนะครับ
ไอ้นายมึงต้องลงไปฮะ
เออเอามา
โอน้อย
น้อยออก
น้องมึงออกคนแรกก่อนเลยไป
ออกมา
โอน้อยออก
เอามึงเอา ออก
โอน้อยออกเหี้ยเอ้ย
อ่า
ไม่ใช่เขามีจะออกดำคู่กันแล้วก็
ไม่นี่แหละก็ใครออกก่อนเนี่ยก็กูเจอมึงไง
เอ
กูเจอมึงออกไงเอาโอเคเป็นการเจอกันที่สมน้ำสมเนื้อนะฮะต้องบอกก่อนนะครับ
อ
แล้วแล้วคนโดนลงโทษเนี่ยคือยังไงหมายถึงว่าไม่ได้แต้มน้อยสุดไหม
ไม่ก็คือหาคนแพ้คนเดียวไง
เอาคนเดียวหรือว่า
เออ
หาคนที่แพ้แพ้สุดคนเดียวอ่ะ
สมมุติว่า ชนะชนะกับชนะก็ไปเจอกันก็ได้ที่หนึ่งส่วนแพ้ก็
แพ้เจอชนะ
เออ
แพ้ก็ไปเจอกันใครแพ้ก็โดนลงโทษไป
เออ
คนแพ้เลียไข่คนชนะ
โอ้ยเฮีย ไอ้นี่ไอ้นี่ก็
เอาไหม
นี่เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าคนแพ้คนแพ้ไออันดับสี่อะคือโดนลงโทษอยู่แล้วส่วนคนชนะเนี่ยสามารถเลือกใครคนก็ได้ลงโทษ
อ่า
โอ้ยเอาแล้ว
เขาบอกว่าโดน
โอ๊ยจับฉลากไหมถ้าเลือกอ่ะเดี๋ยวมันจะมีที่รักที่ชัง
ไม่จับ ไม่ก็คนชนะเขามีสิทธิ์เลือกไงก็ใครได้ที่หนึ่งก็เลือกไปดิ
ที่หนึ่งคือวัดแต้มนะ
เออ
ไม่วัดก็คือ สมมติไอ้นานเจอไอ้แป้งเงี้ยไอ้นานชนะมึงเจอกูเงี้ยกูชนะมึงใช่ป่ะกูเข้าไปเจอไอ้
เออ
เออ
นานถ้ากูชนะนานกูก็คือที่หนึ่งเลย
เออ
เรา
ก็แค่นั้นเอง
เรา
ดีเหรอวะ
ชนะเจอชนะแพ้เจอแพ้แค่นั้นเอง
เออ
เราเราไม่นับเป็นสกอร์หรอแบบกูแข่งกับมึงชนะได้สาม
นั่นแหละ
งั้นต้องเจอกันหมดดี
แต้มอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ต้องเจอหมดหรอกเอางี้แหละเร็วดี
กว่า
เจอหมดเดี๋ยวเวลานานไป
เออ
แต่เพื่อนกูนี้ต้องการเวลานานๆอยู่แล้วนะ
ไม่เดี๋ยวเราตัด เออเดี๋ยวตัดไฮไลท์เจอกันหมดก็ได้เพราะว่าเราเอาทุกอย่างลงไปเราต้องเป็นไฮไลท์อยู่แล้วแต่ละแมตช์อะเจอกันหมดแล้วเป็นแต้มดีกว่า
ฮะ ชนะสามแต้ม
เออ
เสมอหนึ่งแต้มอ่าโอเคแพ้ศูนย์แต้ม
หนึ่งแต้ม เออแพ้ศูนย์แต้ม
อ่างั้นตามนั้น
เออตามนี้เลย
โอนได้ออกแล้วจะโอนได้ออกทำไมเนี่ย
ไม่มันได้
เออจะโอนออกทำไมทั้งนั้น
ไม่โอนให้ออกไป
ไม่จับคู่ไง
อ๋อแบ่งคู่ก่อนโอเคโอเคอ่ะมาเลยครับมาไปกันเลย เหี้ยแล้วกูจะสู้มึงได้เหรอมึงทำอย่างเงี้ย
ก็มึงจะเล่นมึงเล่น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีที่สีสีเหมือนกันเกินไปโอ้ยเหี้ยเอามึงเล่นขาวปะ
เออเล่นขาว จะได้มุมอยู่แล้วดันไปเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย โอ้โห เว้ยเหี้ยตัวลอยสัตว์ยัดแม่ ส่งปิ้นหน้าโก เลวร้ายชิบหาย
แหม สวยงามครับลูกนี้
อันนี้ฝีมือฝีมือของมึงหรือว่ามันกระจอกเองวะ
ฝีมือครับฝีมือ
ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ล้ำด้วย
โดนอีกเม็ดเปล่าโดนอีกเม็ดเปล่าโดนอีกเม็ด
โอ้โหเย้ยไม่ล้ำเหรอวะอาจารย์
โดนล้
เย็ดแม่โดนยำแล้วกู เย้ย เก่งนะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเย้ยเละเลยแม่งเอ้ย
ว่ะ
จบแล้วล่ะ
ประเดิมคนแรก
เฮ้ย
กูแพ้คนแรก
เว้ย เสียความมั่นใจเลยเจอแพ้ก็แพ้อีกอะ โอ้ย
โดนแล้วปะลูกนี้ ใช่ โดนแล้ว อือหือ เลี้ยงหลอกเลี้ยงหลอก อืม ทู ปั่นสวยๆปั่นสวยๆ โดนอีกเม็ด เละเละ ไหนบอกลิเวอร์พูล
เปลี่ยนใจแล้วใช้ไม่ลง
อ๋อใช้ไม่ลง
อุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ห่วย ไอสัตว์ตัวแม่งไม่เอาบอลไอ้เหี้ย แม่งไม่เอาบอลเฉยเลยสัตว์อยู่ตัวอยู่ใกล้ๆห่วยเอ้ย
เรียบร้
โอ้โห
อยครับเรียบร้อยครับ
พอโดนนำลูกหนึ่งก็โลกเลยว่ะไอสัตว์เอ้ย
เออตีมันโหดตีมันโหด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันชนะนายกี่ลูกนะสองศูนย์นะสามศูนย์นะ
สามปะสามสาม
เฮ้ย ห่วย ไอสัตว์เอ้ย
เออ เออลอยลำว่ะ ลอยลำว่ะ
แม่งไอ้เหี้ยโดนลูกแรกเป๋เลย ไอ้แม่งเล่น
นี่ครับโอเล่ครับ
เลยควยมึงโหมึงเอาสเปอร์มึงทุเรศอ่ะจริง
อืม
ไอ้ต่อรู้เรื่องได้เหี้ยอะไรเลยนะ
ต่ออะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแป๊บมันก็เล่นเป็น
อืม
ซอนฮองแมน
เฮ้ย
เหี้ย
ซอนฮองมินครับ
โอ้
แกไอเบล
ไอ้เหี้ยพอยิงมันไม่ได้ทีก็โดนเลยนะ โอ้ยา ต้องใบแดงแล้ว
เชี่ยไม่ได้ตั้งใจ
อะไรวะเนี่ยเฮีย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอาให้มันอยู่ในกรอบเออ แล้วมันก็กดยิงเลย
ไอ้เฮียแล้วทำไมนายตูไปอย่างนั้นนะ
ไอ้เฮีย
ยาว อ๋อหมดเวลา
หมดเวลา
หมด
อ่า
แม่งที่หนึ่งเลย
นัมเบอร์วันว่ะ
ขิงกันเลยนะเด็กเหี้ย ไอสัตว์พอกูไปโลกโดนลูก แม่งไม่เอาบอลไอ้เหี้ยเห็นปะไอสัตว์เลยกดแล้วโลกไง
ไปแล้วหลุดแล้วนะ หลุดแล้ว
กระแทกกระแทกกระแทก
เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โห
เย้เอาคืนไปก่อนไอ้สัตว์ เรียกความมั่นใจเว้ย เฮีย โดนไปสองเม็ดฟอร์มแล้วไอ้สัตว์
อ่อนเองเห็นวะ
อุ้ยยกข้ามยกข้าม ฮ่า อี
โอ้โห กูเหลือเจอใครปะ
มึงสองคนชิงบวย
มาเอามา
รอดเยี่ยรอด
ฮะ แดกเหล้าดิ
แก้วหนึ่งเหรอ
ได้
อะไรนะ
แดกเหล้า
ใครแพ้อ่ะ
เหล้าเพียวอ่ะบ๊วยอ่ะ
คนแพ้อ่ะ
โอ้ย
ไอ้ที่นานบอกกูไม่ได้พูด
ไม่
ไม่ทำอะไรอ่ะ
แก้วแก้วนี้ก็เต็มแก้วนะ
เออ
กูไม่ตอก
ไอ้เหี้ยคนแพ้คนนึงก็ครึ่งแก้ว
ที่นานมาสองสามเม็ด
เอามึงกดดิ
โคตรเหี้ยเลยอะ
จะได้ไอ้นี่ไงแก้แก้เกมเจ็ดศูนย์ไง
ไอ้เหี้ยแพ้โดนปะเนี่ย โอ้
เฮ้ยอะไร เหี้ย โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
เข้ามาตัวตัวเองเฉย
ไอ้เหี้ยเวลากูเจอมึงชอบวิ่งช็อตหาอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่น่าภูมิใจอะ
ไหนดูดิ
ภูมิใจเหี้ยอะไรยิงก็ยิงไม่เข้าควย
เอาไอ้เหี้ยไอ้ดุม
ไม่น่าภูมิใจอะ
เออ
อ้าว
โทษ
ได้เปล่าได้เปล่า
เดี๋ยวเหรอ
ได้เปล่า
ไม่
เฮ้ยมันมีบอกมึงก็มึงไปเซฟตามวงกับแป๊ะ
มันต้องไม่ต้องกดค้างเหรอ เนี่ยดูที่แม็กวายสัตว์เอา เอา
อะไร เออ มึงแย่งกันแพ้ แย่งกันแพ้
อยากแดกเหล้าไอ้สัตว์
กูบุกไงแต่มึง
เฮ้ยเดี๋ยวเหรอ ห้อง ไม่ใช่
ตัวเดิมเลย
นัทฟิลิปไอ้ยกูต้องยิงไงวะปัญญา
มึงกดไปที่ทางแล้ว
ไอ้แป๊ะมึงก็เลื่อนตัวไปตามไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัวโกงเนี่ย
ให้กดที่ทาง
ไอ้ตัวโกงนี่มันอยู่ไหนมันก็เลื่อนตรงนั้นแหละ
ไม่มึงออกนอกกรอบเนี่ย แล้วก็อยู่ในสี่เหลี่ยมด้วย
มึงหยุดวิ่งไหมล่ะ โอ้โหบันไลแล้วกู
ตายหาแล้ว
เอาแล้ว
มันจบ
ไปแล้วกูรอดตัว
อ่ะเป็นนั้นว่าศึกฟีฟ่าชิงแชมป์โลกของเราได้จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ชนะและผู้แพ้อย่างเป็นทางการนะฮะ
บอกแชมป์ด้วยใครได้แชมป์บอกแชมป์ด้วย
อ่า
ไอ้สัตว์แอคเลยไอ้เหี้ย
แชมป์ของเราก็คือ อาร์มน้ำเหนียวนะฮะได้เก้าแต้มเต็มนะครับจากสามคนนะครับแล้วก็ อันดับที่สองก็คือไอเบียร์ นะครับมึงได้เท่าไหร่หกแต้มได้หกแต้ม อันดับสองนี่ครับ <laughs> ส่วนบวยก็คือกูนั่นเองนะฮะโอ้โห คือกะว่าวันนี้ต้องมีสักสามแต้มวะก็กะว่ากินกันเองนะสุดท้ายเรียบร้อยนะครับเป็นบวยเลยนะฮะและนี่ก็คือบทลงโทษของเราอัญเชิญบทลงโทษให้ผมหน่อยดิอัญเชิญบทลงโทษมาให้ผมหน่อย
คุณ
นี่ครับอยู่ข้างหลัง
คุณก็โดนเหรอ
นี่นี่
ผมโดนด้วยสิ
คุณก็โดนเหรออ๋อโอเคโอเคอ่ะนี่คือบทลงโทษของเรานะครับก็ไม่มีอะไรเป็นโค้กซีโร่ธรรมดา
น้ำชาอูหลงอูหลงอูหลง
โค้กซีโร่โค้กซีโร่อืม
อูหลง
นะฮะมัน
อูหลงแบบเกียวแบบเข้ม อูหลงแบบเข้ม
กลิ่นจะมันไม่เหมือนชานะจริงๆนะ
แต่แมตช์แมตช์สุดท้ายเรานี่คือแมนยูนี่จะไม่ชนะผมเลยเหรอ
แดงเดือด ไอสัตว์เอ้ยมึงอย่ามาจี้ปมเฮียอะไรก็โดนกระทืบหรอก
ชีวิตชีวิตจริงก็ไม่ชนะ
เดี๋ยวมึงก็โดนกระทืบหรอกไอสัตว์
ในเกมก็ไม่ชนะ
เออแถวนี้ก็เด็กผีนะนะ
อะไรวะ
เออนะโอเคมา
ชนแก้ว
ชนชนอูหลงเลย
อาทิตย์ที่แล้วก็โดนอาทิตย์นี้ก็โดนไอ้เหี้ยอ่ะ
เฮียไม่อยากมองเลยวะ ไอ้เหี้ยมากินได้ไงวะ
โอ้ยแต่คอแทนเลยอะ
ไอ้
เดี๋ยวพึ่งนะเราสามารถชงแล้วเรากินทีละแก้วทีละนิดละนิดได้ใช่ไหม
ไม่ได้หมด
เอาไอ้เหี้ย ไม่บอกกูละ
หมดหมด
ไฟพุ่งอ่ะ ประจาเต็มน้ำเปล่ากูด้วย
ไปไปวันนี้กลับบ้านกี่โมงวะ วันนี้จะกลับบ้านกี่โมงเนี่ย
อาการมายัง
มาแล้ว
มาเลยเหรอ
โอ้
เอาเป็นว่าเราปิดรายการก่อนนะแล้วเราค่อยไปเคลียร์ไอ้เหี้ยนี่กันนะโอเค
โหน้ำลายไหลเลย
อีพีนี้เราทิ้งท้ายกันมาแค่นี้แล้วกันนะบทลงโทษของเราส่วน อี พี ต่อๆไปเราจะมีเกมอะไรมาเล่นเดี๋ยวเราว่ากัน
สปอนเซอร์
ไอบีนี้มีสปอนเซอร์ไหมครับ
สปอนเซอร์ไม่มีแล้วฮะไม่มีแล้วฮะไฟกูลุกเต็มปากแล้วครับ เจอใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ